เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณควรสำรองเงินเอาไว้เพราะดวงมีเกณฑ์เจอรายจ่ายแบบไม่คาดฝันเรื่องของการงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จหากทำงานใดอยู่นั้นความสำเร็จก็จะลุล่วงไปได้ด้วยดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ต่างคนต่างทำงานเพื่อสร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบรักแบบไม่คาดคิดมาก่อนสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณดีสามารถเก็บเงินได้มากขึ้นปัญหาจุกจิกกวนใจก็จะเริ่มลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเรื่องของการงานการงานถือว่าดีในช่วงนี้ดีกว่าเมื่อก่อนมากการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อสิ่งที่ไม่คาดว่าจะได้กลับมาก็จะกลับมาแบบงงๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักเป็นคู่แท้ที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันและจะมีทะเลาะกันบ้างแต่ก็ไม่ทิ้งกันไปไหนส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปยังไม่เจอเนื้อคู่ตัวจริงสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีเกณฑ์มีรายจ่ายเข้ากระเป๋าเรื่อยๆการเงินค่อนข้างราบรื่นดีมากเรื่องของการงานช่วงนี้การงานเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่าซึ่งแรกๆจะเหนื่อยกับการเปลี่ยนแปลงบ้างแต่สุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักไม่ใช่คู่ที่หวานแหววแต่เป็นคู่ที่ดูมีอนาคตอย่างมากส่วนคนโสดควรระวังเจอคนไม่จริงใจมาหลอกให้รักสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากการทำงานมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่จากน้ำพักน้ำแรงเรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณดีขึ้นอย่างมากมีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ต่างคนต่างมุ่งหน้าทำงานเพื่อสร้างครอบครัวแม้ว่าความรักของคุณจะไม่หวานชื่นแต่ก็มั่นคงส่วนคนโสดมีเกณฑ์มีเหตุบางอย่างที่ทำให้คุณได้พบรักและได้ใกล้ชิดกับใครบางคนสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินหากวางแผนการเงินได้ดีก็จะมีสิทธิ์ที่จะมีฐานะมั่นคงในวันข้างหน้าเรื่องของการงานดวงการงานของคุณทะลุกราฟไปแล้วรับรองว่าคุณจะได้เห็นความสำเร็จคุณก็จะลืมความเหนื่อยที่ผ่านมาไปจนหมดสิ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักจะคบกันไปอีกนานไม่มีปัญหาอะไรมาเปลี่ยนแปลงสถานะไปได้ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ครองโสดยาวนานข้ามเดือนข้ามปีเลยก็ว่าได้ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน การเงินของคุณยิ่งขยันก็ยิ่งได้ มีรายได้ยิ่งเข้ามามาก แถมยังมีโอกาสมีอาชีพใหม่ๆ เข้ามาอีกด้วย เรื่องของการงานช่วงนี้เพื่อนฝูงก็จะมีส่วนช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีหากคุณยิ่งมี connection ยิ่งทำให้การทำงานของคุณก้าวหน้าไปไกลมาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักดูแล้วเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่าคู่รัก ส่วนคนโสดไม่ต้องเหงาอีกต่อไป เพราะโลกกำลังจะเหวี่ยงคนดีๆเข้ามาในชีวิตสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณยังดี แต่มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายในไม่ช้า เรื่องของการงานหากทำงานได้อยู่งานนั้นก็จะประสบความสำเร็จสมใจแน่ๆ เพียงคุณรักษามาตรฐานในการทำงานต่อไป หากตั้งใจทำดีที่สุดแล้ว เรื่องอื่นไม่ต้องกังวล เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ยังคอยดูแลกันและกันไปเรื่อยๆ แบบนี้ตลอดไป ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ครองโสดต่อไปอีกสักพักตรงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ